เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะมาอัปเดตแพตช์ใหม่ สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด นั่นเองนะครับวันนี้จะมีตัวไหนโดน nerf โดน buff หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปครับหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนะครับติดต่องานโปรโมทโฆษณาหรือสนับสนุน FEONYX ได้ที่ onyx dot influencer at gmail dot com ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ Sage ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับกำแพงน้ำแข็งของ Sage นะครับจาก เอช พี เดิม แปดร้อย นะครับจะถูกปรับลดลงเหลือ หกร้อย นั่นหมายความว่าจะยิงแตกง่ายขึ้นนะครับราคาของกำแพงน้ำแข็งนะครับจะลดลงนะนั่นคือการ buff นะครับเดิม สี่ร้อย จะเหลือเพียง สามร้อย ครับตัวถัดมาครับนั่นก็คือ Deadlock ครับผมกำแพงของ Deadlock เนี่ยมันจะมีตุ่มใหญ่กับตุ่มเล็กใช่ไหมไอ้ตุ่มเล็กนะครับ เอช พี เดิมเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับจะถูก nerf เหลือ สี่ร้อยแปดสิบ นั่นเองครับส่วนไอ้กำแพงทั้งหมดเนี่ยนะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ สี่ร้อย ราคาใหม่จะอยู่ที่ สามร้อย นั่นเองครับตัวถัดมา Gekko นะครับตัว Ultimate เอช พี ของเขาเนี่ยเดิม สองร้อย นะครับจะลดลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ Wingman เอช พี เดิมจะอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ เอช พี ใหม่จะอยู่ที่ หกสิบ นั่นเองครับผมถือว่าโดน nerf หนักพอสมควรเลยนะครับตัวถัดมา Omen ครับ cooldown Dark Cover เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิม สามสิบ เป็น สี่สิบ วินาทีนะครับ skill ใบ้เนี่ยจะวิ่งช้าลงนะครับแต่เมื่อใบ้โดนศัตรูจะยิงไวขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะว่ามันจะจริงแท้แค่ไหนนะครับข้อมูลจะมาประมาณนี้ครับส่วนถัดมาของ Cypher นะครับ Spy Cam เนี่ยเวลาเดินเข้าใกล้จะเห็นกล้องนะครับผมจากปกติเนี่ยจะเดินเข้าใกล้จะเห็นแค่ใสๆใช่ไหมล่ะอันนี้ก็จะเห็นเป็นตัวกล้องเลยนะครับส่วน Trapwire เนี่ยระยะเวลา Trapwire จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้หมายความว่าเวลาที่เราโดนหรือเปล่าหรือตัวติดตั้งของ Trapwire นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรสำหรับระยะเวลาของ Trapwire จะเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับยังไงถ้ามีข้อมูลใหม่เดี๋ยวผมจะมาเสริมให้ทุกคนได้รับฟังกันอย่างแน่นอนตัวถัดมาอย่าง Viper ครับ Toxic Screen นะครับเมื่อสัมผัสโดนเลือดจะลดลงน้อยลงนะครับหรือว่าไอตัวสลายนั่นแหละมันจะติดสถานะนั้นน้อยลงจากเดิม สามสิบ ใหม่จะเหลือเพียงแค่สิบ เท่านั้นครับ Brimstone Stim Combat Change เอาง่ายๆก็คือไอ้พวกที่ทำให้ยิงไวทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็น skill ของ Brimstone ที่เป็น Stim Pad นะครับหรือว่าจะเป็น ulti ของ Reyna เป็นต้นนะ reload เนี่ยจะไวขึ้น เก้าสิบ นะครับผมเพิ่มอัตราการยิง สิบเปอร์เซ็นต์ การควักอาวุธจะลดลงนะครับ เก้าสิบ จากปกติเนี่ยการควักอาวุธนะครับมันจะเร็วขึ้นเป็นคูณ สอง ความเร็วในการเก็บอาวุธเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้ก็จะงงๆหน่อยข้อมูลสำหรับตรงนี้นะครับส่วนถัดมานะ Killjoy เพิ่ม cooldown skill ที่ถูกทำลายนะครับเดิม สี่สิบห้า เป็น หกสิบ วินาทีครับอีกทั้งพลังชีวิตยังลดลงด้วยนะสำหรับอุปกรณ์ gadget เหล่านั้นครับส่วนต่อมาครับ Ultimate กันบ้างครับผมตัวนี้เนี่ย Fade Breeze Tejo นะครับ Ultimate ที่เป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่นั่นเองมันจะลดขนาดของ Ultimate ลงนะครับไอ้พวก Ultimate ที่พุ่งไปข้างหน้านะครับสามตัวนี้เนี่ยจะเห็นภาพได้ชัดที่สุดครับผมส่วนถัดมาเลยก็คือ Omen and Reyna Flash นะครับผม skill ใบ้ของ Reyna แล้วก็ Paranoia ของ Omen ระยะสายตาสั้นจะเพิ่มขึ้นนะครับนั่นหมายความว่ามันดีต่อศัตรูแต่แย่สำหรับ Reyna และ Omen นะครับส่วนถัดมาโยรุครับผมแฟลชของโยรุเนี่ยระยะเวลาโคลนและแฟลชจะลดลงนะครับจาก สอง วินาทีเป็น หนึ่ง หนึ่งจุดหก วินาที จะไม่สามารถใช้ Flash หรือร่างโคลนได้ตอนใช้ Ultimate นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถูก nerf ที่ใหญ่หลวงพอสมควรนะสำหรับโยรุนะครับ ตัวถัดมาครับนีออนครับผมตัวนี้เนี่ย High Gear Sprint จะฟื้นฟูช้าลงนะครับ แต่ว่าคุณจะวิ่งไวขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ได้หนึ่งเสียหนึ่งนะ แล้วแต่บุคคลแล้วก็แล้วแต่มุมมองอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับนั่นก็คือตัวที่ถูก buff แล้วก็ถูก nerf เดี๋ยวเราไปดูแผนที่กันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง การเปลี่ยนแปลงของแผนที่เนี่ยจะเน้นไปที่ site B นะครับของ map Abyss แล้วก็ site B ของ map Pearl นั่นเองครับ จริงๆ แล้วใน patch นี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนการดีดของไรเฟิลต่างๆนะครับ และนอกจากนี้ยังมีการอัปเดตอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น skin ใหม่ Battle Pass ใหม่ เดี๋ยวเราจะแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งคลิปรอให้มันมีข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปสำหรับวันนี้ผมเฟียง FEONYX ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ